เย็นไหม
คุกกี้แพงคือ 1 2 3
บี
เอ อ้าว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีแล้วค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดี หน้าเราสว่างสดใสไหมคะ
ทำไมคะ
เพราะว่าเรามีไฟใหม่แบบส่องสว่างมากแต่วันนี้ไม่ได้พูดเรื่องไฟค่ะ
อ๋อไฟใหม่ใช่ค่ะ
เรามาพูดเรื่องขนมค่ะ น้องพิมพ์รู้ไหมว่า
ค่ะขนม
ขนมอย่างเดียวกันเนี่ย บางทีเนี่ยมันก็ราคาแบบถูกมาก บางทีก็ราคาแพงมาก วันนี้เราจะมา challenge กันค่ะ
ฉันเล่นอะไรคะ
เราจะมาทายกันว่าขนมชิ้น
ขนมแพง vs ขนมถูก
แค่เด้ขนมแพง
ปิดตาชิม
บางทีนะ ขนมที่ถูกมันจะอร่อยกว่าขนมที่แพงก็ได้
เฮ้ยจะเป็นไปได้เหรอคะขนมแพงกว่าก็ต้องอร่อยกว่าขนมถูกดิ
เดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยว
เดี๋ยวป้าจัดให้ตอนนี้ของอยู่หลังกำแพง
ข้อแรก เราไม่เห็นนะ
คือกำแพงเนี่ยไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะ เป็นก๊อกน้ำของเราไม่สนใจ
กล่องก๊อกนะ
ตอนนี้ครัวซองชิ้นหนึ่งนะฮะ จะมีชิ้น A กับ B นะ ไม่บอกว่าอะไรนะคะ
A กับ B
ชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นครัวซองอิลิกเคเซอร์ รู้จักไหมฮะ
อะไรคือลิเคเซอร์
เจ้านี้แม่ชอบกิน เวลาไปซื้อทีนะ ต้องเข้าคิวยาวมาก ชิ้นละเกือบประมาณ80ได้นะ ถ้าเป็นครัวซองปกติ
ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นครัวซองตลาดเตาปูน ประเมินค่าไม่ได้
เฮ้ย เท่าไหร่
ไม่แน่ใจเท่าไหร่อาจจะ10 20 ไม่แน่ใจปิดตา
10 20 ปิดตาค่ะ
คำแรก จาก A ก่อนนะคะเอายื่นมือมาเลยค่ะ
เอาเลยเหรอ
ค่ะ
ขายเอาอะไรมาให้หนูป้าจิ้มใหม่
<laughs> ถูกแล้วกลับข้างสิ รสชาติเป็นไงครับบรรยายด้วยค่ะ
มันน้อยไปอ่ะ
อันนี้ A ใช่ไหมคะ
เอาชิมเยอะเดี๋ยวรู้
อันนี้ A เหรอคะ
A นะ A ก่อนนะเป็นไง A
มันก็ครัวซองแต่มัน
หอมมะหอมมะ
ก็หอมเนยนะ หอมเนย มันก็อร่อยนะ
เอา B เอา B เอา B ร้อนเหรอ
หอม
ไม่ใช่แข็งฟันโยก
B ค่ะ B ชิมเลยค่ะ B เป็นไงครับ B
หืม
อร่อย
อันนี้กรอบมากกรอบกรอบมาก
A กับ B อันไหนแพงฮะ1 2 3
บี
B ใช่ไหม
ใช่ เปิดตาได้ยัง
เปิดได้ค่ะ
บี
อันนี้คือ B
เย้ดูรูปก็รู้
ถูกต้อง
เพราะว่า
ทำไมคะ ลองชิมดูแบบเปิดตา
อิลิกเคเซอร์มันจะมีเอกลักษณ์ของไอ้ตรงความกรอบข้างหน้าที่กัดแล้วมันจะมีความกรอบแบบแข็งๆไง
อืม
มันจะไม่เหมือนร้านอื่น
คือ
แม่
เหรอ
ขอบอกว่าอันเนี้ยมันเหนียวเหนียวอะค่ะมันนุ่มๆเหนียวเหนียวเละ
จำได้เพราะแม่กินบ่อย มันเหนียว เนื้อมันเหนียวเหนียวแล้วก็แบบ มันแน่น กินแล้วมันก็หอมเนยนะ แต่แบบพออันนี้ปุ๊บใช่เลยฉะนั้นอันเนี้ย
ข้อแรกถูกต้อง
เย้ ข้อต่อ
ขนมชิ้นต่อไปที่อยู่หลังกำแพงแล้วค่ะ
อะไรอยากรู้มาก
เค้กชิ้นหนึ่งมาจากโอเรียนเต็ล
โอเรียนเต็ลช็อป
เขาบอกว่าราคา200 บาท
โอ้ร้านนี้เค้กแพง
อืม
เค้กชิ้นหนึ่ง200 บาท
เค้กร้านเขาแพงแต่ว่ามันอร่อย
vs กับเค้กแบบว่าอันนี้ไม่เค้กตลาดนะเค้กตามไม่บอกชื่อกัน20 บาทตามร้านมีชื่อเค้ก
20 บาท
A ปาได้ตักใส่ช้อนให้2คนแล้ว
ค่ะ
เค้กเอ
ใช่เค้ก A เข้าปากได้เลยค่ะ
นี่คืออยู่ในช็อปในมือด้วยไหมเนี่ย
จิว กับ
ทำไมป้า หมุน
นี่เล่นมุกปะเนี่ย
ไม่ใช่ทำไมป้าหมุนให้ทางนี้
ช้อนมันกะระยะไม่ถูกช้อนสั้นช้อนยาวอ๋อได้ละ
เอเป็นไงฮะ บรรยาย
อร่อย อืม
แบบ
อืม เข้มข้น
มันมีแบบเปรี้ยวๆด้วยอ่ะไม่อยากกินอ่ะ
เปรี้ยว
อืม อืม
เค้กบีอยู่ในช้อนแล้ว
กินเลยนะ
กินเลยค่ะ
<laughs> จำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยว
B 200 กับ 20 บาท
<laughs> ใกล้เคียงกันมาก
ชิ้นหนึ่ง200 บาทชิ้นหนึ่ง20 บาท พร้อมยังคะ
คล้ายกันมาก
ไม่ชอบทั้งคู่เลยค่ะอันไหนแพงใช่ไหมคะ
อันไหนแพงอันไหนแพง
A หรือ B นะหนึ่งสองสาม
เอ๊ะ
อ่ะเปิดตาได้ เพราะอะไรคะทำไมถึงคิดว่า A คะ
ก็มันกรุบกรุบกรอบกรอบ
มันขม มันเข้มข้นเหมือนมันมีรายละเอียดเยอะมีความกรอบเหมือนมันมีเยอะอ่ะมันมีความรายละเอียดเยอะอ๋อ
มัน ไม่ได้อร่อยกว่าค่ะแต่ว่ามันกรอบกรอบเด็กจิ๋วก็เลยชอบก่อนแล้วเด็กจิ๋วไม่รู้ว่าไหนแพงไหนถูกเด็กจิ๋วก็เลยเลือกอันที่มันโอเคกว่า
เดี๋ยวนะ
ถูกต้องทั้งสองคนเลยอันนี้คือเค้กโอเรนเตลค่ะ
เย้ ผมหิวอันนี้คือโอเรนเตลใช่ไหมนี่ไงเป็นรูปพัด
A
เย
ตัวนี้ B ค่ะ
้
แต่ว่ามันเอาอร่อยนะ
อันไหนอร่อยกันเอาเลยอันไหนอร่อยกัน
ถ้าเกิด
หนูชอบอันนี้เพราะว่ามันกรุบกรุบกรอบกรอบ
อันนี้ แม่ว่าถ้าเกิดป๊าตักไม่โดนตรงกลุ่มอ่ะยากตอบยากมากใช่แต่เผอิญตักแล้วมันมีความกรุบกรอบแล้วมันมีรายละเอียดฉะนั้นเนี่ยมันเลยทายถูกว่าอันนี้มันมีอะไรอีกอันมันดูเรียบเรียบเฉพาะเนื้อเค้กนะใกล้เคียงนะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริง
ข้อต่อไป นะคะเป็นเครื่องดื่มค่ะ
อะไรคะ อืม
แก้วหนึ่งมาจากร้านชาตามมือส่วนอีกแก้วหนึ่งมาจากร้านสตาร์บัคค่ะ
ว้าว
ชาตามมือน่าจะประมาณป้าจำราคาไม่ได้ว่า 35นะ
30 35 40มั้งชาตามมือไม่เกิน 40 ร้อยกว่าอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
สตาร์บัคนี่มี 165 โกโก้ค่ะ
โกโก้น่าจะก็150 160
แต่เขาบอกว่าหนูไม่เคยกินโกโก้ตามมือค่ะแต่ว่าหนูเคยกินสตาร์บัค
แม่ไม่เคยกินทั้งสองยี่ห้อเลยเพราะว่าสตาร์บัคแม่กินแต่ชาเขียวกับกาแฟ
อ๋อ อ่ะปิดตาเดี๋ยว วันนี้แหละจะได้กินมาแล้วค่ะ
แล้วจะชิมยังไงอ่ะ
เอา A ก่อนอาจิ๋ว
ทีละคนเหรอ
ทีละคนค่ะ
อันนี้ A ใช่ไหมคะ
A ก่อน
อ๋อ
A ก่อน A นะคะ A อ่ะให้แคมุน พอค่ะพออย่ากินเยอะพอค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวดิ
อ่ะ
ไม่รู้ร้อนเลยอ่ะ
B ค่ะ B
อือหือ
รอด
หวานมากเลยเมื่อกี้เอใช่ไหม
ปล่อยค่ะ อ่ะ
อืม แย่แล้ว <laughs> ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
แก้วไหนแก้วแพงฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดกันคิดกันคิดกันขอคิดกัน
35 กับ 165
<laughs>
เขียวพร้อมไหมฮะ
มันไม่รู้เลยอะหนู
ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องโกโก้เลยเนี่ย
ทำไมมันไม่อร่อยทั้งคู่เลยอะคะ
อ่ะแก้วไหนแพงหนึ่งสองสาม
เอ๊ะ
จิ๋วตอบ A
มั่วเลยอันนี้คือ
แคมูลตอบ B
มั่ว มั่วเหมือนกัน
เปิดตา ให้ชิมอีกทีหนึ่ง
อันนี้เหรอแม่ใจถูกเหรออันนี้ใช่ไหม
แก้วไหนอร่อยกันล่ะ
ไม่อร่อยทั้งคู่เลยค่ะ
B B
ลองชิมดู
ไม่ถูก
อันนี้ B
A คือตามือ B คือตาบา อ่ะ
แม่
ไม่ชอบเลยทั้งคู่เลย
ทำไมคะ
มันเข้มข้นมากมันหวานเหมือนกับว่ากินแล้วเหมือนกินไอ้นมข้นหวานอ่ะ
อันไหน
อันเนี้ยมันหวานมา
ตามือนี่เหรอ
กเลยอ่ะที่ลังเลเพราะว่าโกโก้มันเข้มข้นแต่มันหวานมากแต่อันเนี้ยสตาร์บัคอันที่สองเนี่ย มันไม่หวานมากมันเหมือนกินแล้วกำลังพอดี
อ่ะจิ๋วว่าจิ๋วไม่ทายผิดครับจิ๋ว
ฮะไม่รู้ว่าคือหนูไม่รู้เลยอะค่ะเพราะว่าหนูไม่ชอบทั้งคู่เลย
อ้าวแล้วอันนี้ไม่อร่อยเหรอ
แล้วไม่หนูถึงตอบว่าบีอ่ะ
ทำไมหนูตอบว่าเอ๊ะเขาตอบ
หนูเดามั่ว
ให้มันตอบว่าเอ
หนูเดามั่วเลย
เอามั่วโน
มั่วเลย
2-3ค่ะมูลนำข้อต่อไปเปิดกัน
ทำไมข้อนี้ไม่มีกำแพง
เห็นเห็นเลย
เพราะว่าถึงเห็นก็ไม่รู้เพราะว่าหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเชเดะมาก
เพราะว่าไม่รู้ เฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนผิวจะเนียนกว่านิดนึงหรือเปล่าคะอันนี้จะเหนียวออก
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
ห้ามจับห้ามจับ
เขาบอกว่าชิ้นหนึ่งมาจากโอเรียนเต็ลอีกแล้วค่ะ
สมัยก่อนแม่ซื้อกินตอนที่พิมพ์เล็กๆอ่ะชิ้นละ40
ตอนนี้70 บาทแล้วค่ะ
โอ้ขึ้นราคาขึ้นราคา
ฮะ เฮ้ยเกื
แต่ว่าของถูกก็ไม่ใช่ย่อยนะ20
อบสองเท่า
เท่าไหร่
บาทอันนี้ A นะ
เอเข้ม
เอ
คะอันนี้
บี
เข้ม
B
อ่อน
บีอ่อน
เดี๋ยวให้หยิบกัดเลย
แล้ว หยิบกัดเลยเหรอ
เอาเลยเอาชิมไหนก่อนได้
อ่า
เอาเลย
อืม มันมีความนุ่มแบบกัดลงไปแล้วแบบวึบอย่างเงี้ยอร่อยมาก
อืมอร่อย นะจับกันนะ
อืม
เออ
ยากเนาะ
เอาพอวาง
อันนี้จะมีความร่วนกว่า
เดี๋ยวตอบกลับก่อนเดี๋ยวงงท่านผู้ชมงง
อันนี้ A
อันนี้ A อันนี้ B
เห็นไหมยากมากอ่ะอันไหนแพง
วิจารณ์สิคะ
เดายาก
กว่ากันใช่ไหม
อันไหนแพง1 2 3เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว จิ๋วบอกว่า
อันนี
ห้นูถ้าคือหนูไม่รู้ไงคะหนูก็เลย
เด็กจิ๋วตอบว่า A แพง
คือหนูไม่รู้ว่าคุณภาพอะมันยังไงเพราะว่ามันดีทั้งคู่แต่ว่า หนูตอบสิ่งที่หนูชอบ
หนูชอบกินอันนี้
แคมุนตอบว่า B
อันนี้เพราะแม่ว่าอันนี้ข้างในมันแน่นๆเหนียวๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่ว่าตรงกระโปรงเขาเรียกกระโปรงใช่ไหมอันนี้มันดูสวยงามกว่า
มากระลองอันที่แพงคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกแล้วพี่
B ค่ะ
แค่มึง
เด็กจิ๋ว
เขาเรียกว่า
งั้นหนูกินเลย
ประสบการณ์ชีวิตใช่ป่ะ
ไม่ถ้างั้นต่อไปแคมุนซื้อของถูกให้เขากินบอก
ไม่ต้องซื้อของแพงนะ
ถามจริง
อันนี้มันข้างในมันนุ่มกว่าป๊ากินมาแล้ว
หนูชอบมันหนูชอบแบบเหนียวเหนียวกินแล้วติดฟันนะคะ
นี่อันนี้นะมันไม่ติดฟันไส้นี้คือนิ่มนุ่มแบบหอมแล้วแบบว่าคือข้างนอกกรอบข้างในนุ่มอันนี้ตรงกลางมันเหนียวเลย
แต่เหนียวอร่อยค่ะ
โจทย์ต่อไปไม่มีกำแพงแล้วนะจะปิดตาไว้ ไอติม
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 อันหนึ่งนะฮาเกนดาส
ว้าวแพงสุดขีด
ฮาเกนดาสประมาณ110ตัวอีกอันหนึ่งเป็นอะไรเนี่ยไมโลป้าไม่รู้ราคาประมาณ 10กว่าบาทเลยอะไรเงี้ยไม่แน่ใจนะ
ไอติมไมโล 10 บาทบ้าง
อ้าปากอ้าปากเอ มา B นี่เราไม่มีทีมงานเลยครับ
รู้เลย
ไม่มีทีมงานเลย
<laughs> เนี่ยกินอยู่3คนเนี่ย
โอ้ไม่มือ
ป้าทำทุกอย่างอ่ะ
รู้เลย
ถือช้อนไม่ได้เว้ย A อันนี้ B อันนี้นะคะ
รู้เลย มั่นใจ100,000,000%
หมดเวลาคิดอันไหนแพง1 2 3
บี
B เปิดตาได้
อ้าว
อันนี้ A อันนี้ B
เย้
นั่นไง
มันทำไมคะทำไมคะ
เย้
มันไม่อร่อย
อันนี้มันมีรสถั่วๆ
เอ้า
อันแรกที่อันที่สองกินมันมีรสถั่ว
อันนี้มันมีเหมือนถั่ว
อืม ทำไมอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อันสองตัวถั่วมันเป็นรสอะไรในการมันถั่ว
ป้าตักผิดป่ะอันที่สองแม่ถั่ว
ก็เนี่ย
แล้วเราเลยเลือกว่าอะไร
B อะไรแค่มันถูกแล้ว
เราจะเลือก A อันแรกที่กินเราพูดว่าอะไร
เอ้า B
อ้าว
เราจะเลือกว่า
เอ้าแคมูล
A
อ้าว
ทำไมอ่ะเอมันทำไม
เราจะเลือกว่า A เพราะว่า A อ่ะมันเหมือนรสชาติมันเข้มข้นกว่า
ทำไมอะคะ
อันนี้เข้มข้นกว่าเหรอไหนชิมสิ
มันเข้มข้น
ไม่นะ ไม่นะ
มันเหมือนแบบ มันมีกลิ่นคาราเมลอ่ะเนี่ยมันมีกลิ่นคาราเมลจริงๆ
โอ้โหไข่มูลที่ไม่รู้เลยว่านี้ฮากันดาจริงๆ
แต่อันเนี้ ย มันมีถั่ว
เพราะว่าอันเนี้ยมันมีถั่วหนูก็เลยรู้ค่ะ
อ่ะตอบถูกไปแล้วไม่เป็นไรแคมูลก็คะแนนเป็น
3-5มีอีกใช่ไหมคะข้อต่อไปหวังว่าจะไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ
3-5 มี ไม่ใช่ช็อกโกแลตแล้วค่ะอ่ะ แต่ว่าเป็นบราวนี่
ฮะ ตอนนี้มันก็เป็นช็อกโกแลตไหมโซช็อกโกแลตมากเลยอ่ะ
อ่ะ A กับ B นะคะเขาบอกว่าร้านหนึ่งเนี่ยเป็นบราวนี่เจอร์นี่เคยยินไหม
ไม่เคยได้ยิน
ไม่
บราวนี่
บราวนี่เจอนี่ร้านดังๆในห้างที่แบบแพ
ใช่แพงมาก
งๆ
ประมาณ120 บาท
โอ้
ตัวนี้อันหนึ่งเนี่ย20 บาท
ไม่บอกอีก
20 บาท
เป็นบราวนี่นิรนามอันนี้ A นะคะอันนี้ B นะคะ
หนูจะน่า
A ก่อนอยู่ในช้อนแล้วกินได้เลยค่ะ A นี่ A นะ ต่อไป B นะกิน
กินเลยนะ
B ได้เลยค่ะ อันไหนอันแพง1 2 3
A
เปิดตาได้ อันนี้ A
เย้
มันทำไมคะ
ขอบอกว่าเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ทำไมคะ
หนูกินอันนี้ทุกเช้าหนูรู้
ที่กินเข้าไปเนี่ย อันที่ว่าที่ชอบอะถ้าให้เลือกกินอะกินอันนี้นะ
หนูเลือกอันนี้
อันนี้
เลือกอัน
เหมือนกัน
เหรอ
นี้นะ
หนูกินอันนี้ทุกเช้า
แต่ว่าที่เลือกว่ามันแพงเพราะว่ากินไปแล้วมันดูมีอะไรมันหวานหน้ากรอบข้างในเป็นนิ่มเป็นอะไรดูแบบว่าดูมีรายละเอียดไงแต่อันเนี้ยมันเพลนๆแต่ว่าให้เลือกอะจะกินอันนี้เพราะอันเนี้ยมันไม่หวานมากอันนี้หวานมาก
มันแบบรสชาติมันแบบเนียนไปเลย แต่ว่าอร่อยกว่า
จริงเหรอ
เหมือนอันนี้มันมีเหมือนไส้นิ่มๆอะไรข้างในด้วยอะค่ะ
ไม่หวานมากโอเค ใช่ใช่มันเหมือนมีข้างในนิ่มๆอ่ะ
ผมไม่ไหวจับตั้งจริง
มันมีความรายละเอียดแต่ว่ามันหวานไปหน่อยกินไม่ไหว
อ่ะข้อสุดท้ายมาแล้ว
ปารู้สึกว่าช็อกโกแลตขึ้นหัวมาก
ช็อกโกแลตขึ้นหัวงั้นเมนูสุดท้ายเป็นคุกกี้ช็อกโกแลต
เอ้
ว้า
ย
เฮ้ยป้าขอโทษ
อะไรอะป้า
ป้าไม่ตั้งใจนะป้าซื้อ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
มันเป็นช็อกโกแลตทุกอย่างเลยค่ะ
ไม
อ่ะอันหนึ่งเป็นคุกกี้จากร้านเลยนะสตาร์บัคชิ้นละประมาณ65 บาทค่ะ
อ๋อหนึ่งชิ้น65เลยเหรอ
แต่อัน ใช่อีกร้านหนึ่งก็คือนิรนาม
ชิ้นละเท่าไหร่
น่าจะประมาณ10 บาท A นะคะอันนี้ A นะคะอันนี้ B นะคะป้อนนะเอา
เอาใครก่อน
A ก่อนนะ A ก่อนอ่ะ
ไม่พิมพ์ก่อนเหรอ
เอา B B
ไหนอ่ะ
โอ้ยกรอบเลยนุ่ม
อือหือของ
เย็น
คุกกี้แพงคือ หนึ่ง สองสาม
B
อ้าว
เด็กจิ๋วตอบ
B ค่ะ
เปิดตา คุกกี้แพงคือ B ค่ะ
อ้าวแม่
เด็กจิ๋วได้คะแน
โอ๊ยแพ้ข้อแรกเลยอ่ะ
น อุ้ยแคมอน
แต่ขอบอกว่าระหว่าง A กับ B หนูชอบ A มากกว่านะคะ
ชอบเอมากกว่าทำไมอ่ะ
มันอร่อยกว่า
อันนี้อร่อยกว่า อร่อยกว่า
อันนี้คือคุกกี้ของน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อ
อันนี้ด้วยบราวนี่ที่บอกอร่อยเนี่ย
ของน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งคือใครคะ
น้ำผึ้งคือแม่ของครับ
คือเพื่อน
น้ำผึ้งน้ำผึ้งแบบคุกกี้อร่อยกว่าสตาร์บัคอีกเย้
อร่อย
ใครสนใจนะคะคุกกี้และบราวนี่นี่อร่อยจริงให้ไปสั่งที่น้ำผึ้งได้นะคะเดี๋ยวจะบอกให้ว่าน้ำผึ้ง Facebook อะไร
นี่อร่อยมาก ใช่ค่ะ
ไม่แต่ว่าหลับตาชิมนี่คืออันแรกนี่กะว่าโหชัวร์ตอบถูกแน่นอน
แล้วตบตาปั๊มทำไมอ่ะ
ที่หนูตอบว่าอันนี้แพงเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ชิมก่อน
หนูรู้ว่ามันเป็นของน้ำผึ้งค่ะหนูรู้ว่ามันเป็นของน้ำผึ้งและของน้ำผึ้งอ่ะนุ่มแต่ว่าของรสชาติเนี่ยหนูชอบของน้ำผึ้งมากกว่านะคะแต่ของสตาร์บัคเนี่ยคือมันบอกไม่ถูกอ่ะมันแบบ
แล้วเขาเคยกินคุกกี้น้ำผึ้งแล้วเขาเคย แต่สตาร์บัคอย่าโกรธเรานะคะเพราะว่าแม่เนี่ยเป็นลูกค้าสตาร์บัคแบบว่า Gold Level
นั่นไงซองสตาร์บัคยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
จริงแล้วเขาไม่ได้ดังคุกกี้นี่แต่เราไปหาซื้อร้านไอ้นี่ไม่ได้
ใช่ จริงๆแล้วเขาดัง
มันจะร้านเบนใช่ไหมที่ดังๆอ่ะ
คุกกี้ใช่ไหมอ่ะวันนี้แม่ก็เป็นผู้ชนะนะคะประสบการณ์ชีวิตมากกว่า
อืม หมดแล้วค่ะ อุ้ยถ้าเผื่อแคมูลในตอบไอติมข้อนั้นผิดนะก็คือเสมอกันเลยนะ
เออนั่นสิคะแค่มุนขี้โกงหรือเปล่า
เฮ้ย จริงด้วย
อืม
คะเนี่ย
อ่ะถ้าเกิดข้อนั้นนะเสมอเลยนี่นา
เป็นว่าเด็ดจิ๋วแพ้ไปก่อนนะคะหนึ่งแต้มบ๊ายบา
มา สำหรับคลิปนี้นะคะก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืม
ย
subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
งวดหน้าเอาอย่างอื่นบ้างนะช็อกโกแลตไม่ไหวแล้วนะ